ครั้งหนึ่งในกรุงพาราณสี มีพรานป่าคนหนึ่ง มีอาชีพล่าสัตว์มา7ชั่วโคตร ในชีวิตของพรานผู้นี้ก็ยังยากจน ทุกวันพรานก็เข้าป่าล่าเนื้อมาให้ภรรยานำไปขาย แม้พรานจะขยันหมั่นเพียรเพียงใด ก็ไม่เคยจะมีชีวิตที่ดีขึ้น พรานจึงคิดว่าตนนั้นเป็นคนโง่จึงไม่มีฐานะสักที จึงเพียรหาคนฉลาดเพื่อสอบถาม ครั้นแล้วพรานได้เดินป่าหาคนฉลาด ได้ไปพบพระฤาษีกำลังบำเพ็ญภาวนา จึงเข้าไปกราบไหว้แล้วไต่ถาม พรานก็เล่าว่าตนมีอาชีพล่าสัตว์มา7ชั่วโคตร ทำไมไม่ร่ำรวยสักที แม้จะเพียรพยายามเพียงใด ก็ยังยากจนอยู่เหมือนเดิม พระฤาษีจึงกล่าวว่า พรานมีอาชีพฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่มีศีลไม่มีธรรม จึงไม่มีความสุข นายพรานจึงถามว่าศีลคืออะไร สามารถช่วยให้คนร่ำรวยได้จริงหรือ พระฤาษีตอบว่า ศีลจะให้ความสงบสุขต่อผู้ประพฤติ นายพรานได้ยินดังนั้น จึงขอศีลจากพระฤาษี พระฤาษีจึงให้ศีลห้าแก่นายพราน และสั่งให้นายพรานจงรักษาไว้อย่างเคร่งครัด นายพรานจึงลาพระฤาษีกลับบ้าน เมียพรานเห็นไม่ได้เนื้อกลับบ้าน จึงด่าว่านายพรานขี้เกียจ นายพรานจึงเล่าว่าตนนั้นถือศีล ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้อีกแล้ว เมียจึงกล่าวว่า ถือศีลแล้วร่ำรวยหรือ ตัวศีลกินได้หรือ พรานกล่าวว่า พระฤาษีบอกว่าถือศีลแล้วจะสงบสุข เมียนายพรานจึงด่าว่า เจ้าพรานโง่ จงเอาศีลไปคืนพระฤาษีเสีย ตระกูลพรานได้ล่าสัตว์เลี้ยงชีพมาถึง7ชั่วอายุคนแล้ว ทำไมจึงไม่รักษาอาชีพของตระกูลไว้ ในที่สุดนายพรานทนต่อคำด่าว่าของเมียไม่ได้ จึงต้องนำศีลไปคืนพระฤาษีตามคำสั่งของเมีย นายพรานจึงเดินทางไปหาพระฤาษี เมื่อพบพระฤาษีแล้ว นายพรานก็เข้าไปกราบพระฤาษี และเล่าเรื่องที่เมียให้นำศีลมาคืน พระฤาษีกล่าวว่า ตั้งแต่ให้ศีลคนแล้วไม่เคยรับคืน หากนายพรานจะคืนศีล จงไปคืนกับพระเจ้าในป่านู่น นายพรานจึงเดินตามหาพระเจ้าต่อไป เมื่อเดินไปก็พบงูอยู่ที่จอมปลวก งูถามนายพรานว่าจะไปไหน เขาบอกว่าจะไปหาพระเจ้า งูจึงเล่าว่าตนเกิดมาลำบาก ต้องหากินอยู่รอบจอมปลวก ไปไหนก็ไม่ได้ จึงฝากคำถามไปถามพระเจ้าว่า ตนได้รับวิบากกรรมอะไร จึงต้องอยู่เฝ้าจอมปลวก นายพรานเดินทางต่อไปถึงเมืองอีกเมืองหนึ่ง นายพรานเข้าไปถามเจ้าเมืองว่า พระเจ้าอยู่ที่ไหน แล้วเล่าเรื่องของตนให้ฟัง เจ้าเมืองจึงสั่งความให้ช่วยถามพระเจ้าว่า ธิดาของตนนั้นได้รับวิบากกรรมอะไร จึงมีน้ำลายไหลขณะที่พูดทุกครั้ง นายพรานจึงเดินทางไปถึงป่าหิมพานต์ ระหว่างทางพบชายสองคน หามสะพานให้คนไต่ ทำอยู่อย่างนั้นวันแล้ววันเล่าไม่ไปไหน เมื่อทราบว่านายพรานจะไปหาพระเจ้า ชายหามสะพานทั้งสองจึงฝากคำถามไปด้วยว่า ตนทั้งสองได้รับวิบากกรรมอะไร จึงต้องมาเฝ้าหามสะพาน นายพรานเดินทางไปพบกวาง อยู่เฝ้าต้นโพ ไม่กล้าไปหากินที่ไหน กวางจึงฝากคำถามไปด้วย นายพรานเดินไปพบช้างชนกัน ช้างบอกว่าตนทั้งสองชนกันปีแล้วปีเล่า จึงฝากคำถามไปด้วยว่า ได้รับวิบากกรรมอะไร จึงต้องชนกันอยู่อย่างนี้ทุกปี นายพรานเดินทางต่อไป พบหมู่บ้านชีเปลือย กลุ่มชีเปลือยก็ฝากคำถามไปด้วย นายพรานเดินทางต่อไป จนถึงอีกเมืองหนึ่ง เห็นผู้คนแต่งตัวสวยงาม เดินถือดอกไม้ตามกันไปตามทิวแถว จึงเดินตามชาวบ้านไป และไต่ถามชาวบ้านเหล่านั้นว่า พวกท่านจะเดินทางไปไหนกัน ชาวบ้านตอบว่า พวกเขาเดินทางไปเอาศีล ไปรับศีล นายพรานตกใจ เพราะตนเองเดินทางมาเพื่อจะคืนศีล แต่เห็นชาวบ้านเหล่านั้นแสวงหาศีล นายพรานจึงเดินตามเข้าไปจนพบพระเจ้านั่งประทับอยู่ มีผู้คนนั่งล้อมฟังเทศนาอยู่ในอาการสงบ นายพรานจึงเดินเข้าไปหา แล้วถามพระเจ้าว่า ตนเองได้เป็นพรานล่าเนื้อมา7ชั่วโคตรแล้วทำไมจึงยากจน แล้วนายพรานก็เล่าเรื่องให้ฟังทั้งสิ้น พระเจ้าจึงเทศนาถึงวิบากกรรมเหล่านั้นให้นายพรานฟัง บุคคลทั้งหลายที่นายพรานพบนั้น ต่างก็ได้รับวิบากกรรมเมื่อชาติปางก่อนที่เขาได้สร้างไว้ จึงต้องมารับวิบากกรรมในชาตินี้ เหมือนงูเฝ้าจอมปลวก เพราะชาติก่อนเกิดเป็นคนตระหนี่ ได้ทรัพย์สินก็นำเก็บฝังดิน ไม่กิน ไม่ทำทาน ไม่แบ่งปันให้ใคร ครั้นตายไปจึงเกิดเป็นงูเฝ้าขุมทรัพย์ที่จอมปลวกนั้น ส่วนธิดาเจ้าเมืองพูดน้ำลายไหล เพราะเมื่อชาติก่อนเป็นหญิงปากจัด ด่าแม่ผัว ด่าพ่อผัว และถมน้ำลายใส่หน้าผัว ครั้นตายไปเกิดชาติใหม่ จึงเป็นดังนั้น คนหามสะพาน เพราะเมื่อชาติก่อน เขาทั้งสองทำลายสะพานถนนหนทาง และของสาธารณะ เขาจึงต้องได้รับวิบากกรรม หามสะพานอยู่อย่างนั้น ช้างชนกัน เพราะเมื่อชาติก่อนเกิดเป็นเจ้าเมืองทั้งสองคน แต่ทั้งสองชอบชนไก่ จึงได้รับวิบากกรรม เกิดเป็นช้างชนกันเองอยู่ทั้งปี กวางเฝ้าต้นโพ เพราะเมื่อชาติก่อนปลูกต้นโพแล้วไม่ได้บวช ครั้นตายไปเกิดเป็นกวางจึงมีความอาลัยต้นโพ ซึ่งเปรียบเสมือนหลักธรรมนั่นเอง ชาวบ้านชีเปลือย เพราะเมื่อชาติที่แล้วเขาเกิดเป็นคนมีฐานะ แต่ไม่เคยให้ทานเสื้อผ้าข้าวของแก่ยาจกขอทานเลย เขาจึงต้องได้รับวิบากกรรม ไม่มีเสื้อผ้านุ่งห่มเช่นนั้น เมื่อพระเจ้าได้เทศนาอธิบายวิบากกรรมหมดสิ้นแล้ว ก็สั่งกับพรานว่าให้ไปบอกแก่ฝูงวิบากเหล่านั้น ว่าจงตั้งใจรักษาศีล และขอเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เขาเหล่านั้นจะพ้นวิบากกรรมไป ส่วนนายพรานเองก็จงรักษาศีลต่อไป แล้วจะพบวิบากกรรมที่ตนได้รับ นายพรานจึงลาพระเจ้ากลับบ้านเมือง และนำความมาบอกยังฝูงวิบากเหล่านั้นทุกคน ครั้นถึงธิดาเจ้าเมือง นายพรานก็กราบทูลแจ้งความ นางก็รับศีลทันที หลังจากนั้นนางก็พ้นจากวิบากกรรม เจ้าเมืองเห็นความดีของนายพราน จึงยกพระธิดาให้เป็นภรรยา และแบ่งเมืองให้ปกครอง นายพรานก็พ้นวิบากกรรมแต่นั้นมา และได้ปกครองประชาชนพลเมืองให้มีสันติสุข และแนะนำให้เขารักษาศีลปฏิบัติธรรมสืบมา